เอามาครับการ์ดที่3ของวันนะครับพี่แข่งทุกวันเสาร์นะครับ เริ่มจากบ่าย2เป็นบัตติไฟแล้วก็แวนวีอันนี้เป็นแวนพรีเมียมเยี่ยมเยี่ยมมาได้คู่ชิงนะครับหมดแรงกันแถบๆเลยทางซ้ายมืออะไรพี่เต้า
สลิปเดิมๆ
สวัสดีครับ
เอาอะไรมาเล่น เฮ้ย
นุบาครับ
มึงที่อ่านทุกตอนเล่นเงียบก็ดูสายอะไร
ยุ
อนุบาลนะ
บอกคุโม
อุ้มเอาอะไรมาเล่นครับไม่ต้องถาม
อย่าว่าผมโดนเยอะละ
ไม่ต้องถาม ออราเคิล
เอาละขึ้น
แต่แอร์แกนบู มาเลย เดี๋ยวเราจะ ให้โยนลูกเต๋าดีกว่า
พี่ตาวสู้ๆครับ
ครับ
ผมไม่เชียร์คุณหรอก คุณอะเล่นแต่อะไรที่มันน่าเกลียดคุณอะ
ทำไมไม่ชอบ ผมจะเป็นตัวร้ายเสมอ ตัวร้ายคนดีอะมันอยู่ยาก
<laughs>
ตัวร้ายดีกว่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อ่ะ
ใช่ไหม
ใครมากกว่าลงก่อนเล่นเกมเดียวรู้
คนดีอยู่ยาก
เดี๋ยวดูพระเอกนี่
เรื่อง
เพลงเริ่มก่อนเลยป่ะ
พระเอกภาคใหม่
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
พระเอกภาคแรกเป็นพี่แฟงไง <laughs> อันนี้พระเอกภาคใหม่
จวนโยนดิ
เฮ้ยมันไม่อยู่อย่าพูดถึงเดี๋ยวโดนฟ้อง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ก็ได้ จะจวนไหมหรือว่าไง
จัวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
โชว์กันโชว์กันได้
แต่
เจอกันก่อนเจอกัน
อะไรครับนี่
สำหรับน้องๆที่จะอุดหนุนพี่นะครับใต้คลิปพี่ทิ้งลิงก์ไว้นะครับทั้ง Shopee Lazada แล้วก็ TikTok พี่ประชาสัมพันธ์หน่อยทำไม TikTok ตอนนี้ช่วงนี้ส่งฟรีนะครับ
ฮะ
Lazada พี่ก็มีเวลาซื้อคืนเงินครับคืนเงินเป็น coin นะครับเอาไปซื้อครั้งต่อไปได้ส่วน Shopee พี่ทำส่งฟรีไว้นะครับ ใครจะอุดหนุนก็ได้เลยครับช่วงนี้ครับ เล่เข้ามา อะไรกัน
มาเดียว
<laughs> ฮิวนี่รักมึงนะ
อะไรอะออเดอร์ตามมาอย่างนี้เหรอ
ฮิวฮิว
เออ
ฮิวฮิวฮิว
<laughs> อ๋อ
ที่นั้นมันชื่อว่าสโมกี้ที่นี่ชื่อว่าพี่น้อยคัด นี่ครับหนึ่งมือสวยไหมเฟี้ยวปะ
นะ เอาลงหน่อย
เฟี้ยวไหม เออนี่เฟี้ยวเลย
เฟี้ยวเลยมึงแพ้
เออ
อุ้ยสลีปเรื่องอะไรครับเนี่ย
แน่อุ้มมึง ผมก็
ไอสปอยตอนจบด้วยหน้าเดียว
ฮิวไปกาดได้
จริงอะ
หน้าปก
ถ้าใครดูซีคิดอะ spoil ตอนจบ
เอาเหรอเรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าอะไร
นิสโคย
อ๋อโอ้ย
อ่ะเดี๋ยวเลย
ของแพงดิอันเนี้ย
โอ้
อ่า โอเค
โอ้ไป
ไปเลย ไปเลยกว่า
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
อ่ะลงก่อนเลยลุยพี่ไปเอาเก้าอี้มาเมื่อยชิบเป่งเลย
อะไรครับเนี่ยผ่านแล้วครับ
เดี๋ยวลูกเต๋าเมื่อกี้ใครชนะเนี่ยไม่ได้ดู
กระเท้าครับ
ทางซ้ายมือตาวลง
แล้ว
หยอก
เอ้ยอะไร
ก่อนนะครับ
หยอกหยอกผมจะ
อ้าวใครกันแน่ไอ้อุ้มอุ้มลงก่อนไปเลยฮะ
ผม ไอ้ขโมยพี่คิวด้วย
โอ้ย
โอ้โหดูมันดิ
ไปเจอเข้า
อ่ะเจอเข้า
ขอนั่งหน่อย
นี่ครับเขาบาสครับเป็นแผนนะครับ
ผ่านนะ ผ่านนะ
ยืนตั้งแต่บ่าย 2นี่จะ3 ทุ่มอยู่แล้วเนี่ย
ไหลครับ
แล้วไล่มาเป็นเรือครับเรือผีสิง
พอครับสกิลครับทิ้งมือครับ หมู่สองครับ
โมไปสองครับโมทิ้งสวยๆครับผม
เอา15,000ขึ้น
มึงต้องแชมป์แล้วอุ้มตอนนี้
ใช่เหรอ
มึงไม่แชมป์มาหลายสัปดาห์นะพรีเมียมเนี่ย
ปล่อยก่อน
แล้วตรงนี้เจ็บเป็น trigger ครับ
เก้า เก้า
ปล่อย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 
ตรงนี้เจ็บเป็น trigger ครับ
ไอ้ตามึงนี่ชัดเจน
เก้า
มึงนี่ชัดเจนไอ้ตา
เอาคืนไป
โอเค
เป็นกลาง
เป็นกลาง
อะไรเนี่ย
ผมก็ไม่รู้
บวก5,000บวกชี้เกียรติไปห้ามกลาง
เก่งจัด
กันทีขอ10 ใบ
เฮ้ยโอ้โหเลิกเล่นแล้ว
FC แกนบูกดหัวใจให้นุบาด้วยนะครับ
FC แกน
เดี๋ยวดูที่คอมเมนต์อีกแล้วเหรอ
บวกให้5,000บวกให้
อีกแล้วมันไม่รู้เบื่อคนหรือเบื่อเด็ก
เลือกหนึ่งใบบวก3,000
ใช่ครับ
บวก3,000บวก3,000
บวก3,000ตัวเอง
บวก3,000นะครับ
เติมบวก3,000นะครับ
โอเคครับ
ตีครับเจอเข้า
เข้าเลย
ว่ามึงเคยเอาเด็กอื่นเล่นแล้วนะมันตกรอบมันก็เลยกลับมาอีกที
ครับโอเค
เขาเรียกอะไรนะไม่เข้ามือ
คิวทิกเกอร์
อ้าวมาแต่วันมาทำไม
ไม่อยากตีข้างเลย
เอาสักตวงไม่ <coughs> สกิลเกิดมาถูกชุบ
เฮ้ย
สกิลเกิดมาลงสนาม
จ้ะไปเลย
โอเคมันก็ชุบไปดีหาละ
มึงนี่กดตีนี่อุ้มไปหลอก
หาละ
ถ้าชุบมาลงสนามก็ได้อยู่ดี
เออตอนไหนมันตายมันก็ชุบไปได้หมดเลย
ตีแบนก็ไม่เข้า
ทำไมต้องรีบอะเนาะใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เออตีไปเงี้ย
เฮ้ยเสียงนี่แฟรงค์
เสียงนี้เซบารุ
โอ้ยเด็กมีสแตน
มีแล้ว
อย่าไปกลัวดิ
ดอไงพลังไงจัวคอน
นี่ไง
ลูกรัก
ไอ้เขากลับมาแล้ว
ปรับเอาว่าไงแฟรงค์ไปดูชินคัมเปนไรเดอร์มาให้กี่คะแนน
โอ้โห
เอากี่คะแนนไอจีโน่กับแฟรงค์ไปดูกันมานั่งตักกูได้ข่าวมึงซื้อที่เดียวไปนั่งตัก ไม่ใช่ไม่ใช่
จิโน่ให้5ครับ
5 เต็ม
เฮ้ย
ล้าน
10ไอ้แฟรงค์อะเอาตรงๆมึงอย่าลำเอียงมึงเป็นกลาง
ดูหน้าก็รู้แล้วจริง
ทำจะเสร็จปะตอนนี้ทำอะไรนะ
ๆ2 คะแนนไหม
ไม่ทำอะไร
2 เต็ม 10โอ้โหมึงนี่เดี๋ยวกูจะฟ้อง
รู้ไหมครับว่าแบงค์ชอบ
มากกว่าอุลตร้าแมนอีกเหรอ
เออ
โอ้โห
ขอเขาหนึ่งแล้วกันมีเบอร์มาสี่ใช่ไหม
เขาหรือตัวเอง
ครับ
มีเบอร์ว่าสี่ใบคู่แข่งเลือกทิ้งการมือใบหนึ่ง
ดีจริงๆจะได้ชุบได้ง่ายจริง
ขี้โม้เงี้ยไอ้อุ้มมึงเนี่ย
ๆสกิลไม่ถูกชุบ
อะไรก็เดี๋ยวก็เอาไปกันอยู่แล้ว
เอ้ยใช่
ไงมันก็ไม่ได้กันไงอุ้มใช่ไหมอันนี้ดีกว่าทิ้งเลย
ทำไมตัวตีไม่มีเลยทำไมอ่ะ
ตาวอย่าไปกลัวมันตาว
ทำไมอ่ะลงไปตะพีแม่ลูกลุย
ไป
เฮ้ยนกยาซุย
มันไม่มีแฟนเรามีแฟนแล้วตาวอย่าไปกลัวมัน
โคคุชิ
ตีแหละตีแวน
ไม่ใช่โคคุชิ
เข้าเลยเข้าเลย
ขอขี้ๆได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
โอ้โหแองเงียบเก็บ
ไป
อ้าวกระดูก
เอาละหนึ่งตัว
มึงลงอีกสักทีกระดูกอีก2 ตัวนะไอ้อุ้ม
ใช่ปะพอปะ
ครับ
11เอง
อ่ะนะ
อาจจะ
มาสตุยได้ไหมอ้าว
เฮ้ย
ซะงั้น
จริงๆนะ
อะไรมึงเล่นเลยก็จีซีนะไอ้อุ้มไหนบอกเกต3รักมึง
วันนี้เกิดอะไรกัน
คุยนะคุยหนา
อันนี้เจซิรัว
อย่างมาเว้ย
โอ้โหทำไมไม่ไรจริงๆเปล่าไม่ได้กาก
ไม่ได้กักไม่มี ผมไม่ได้กักนะครับผมแค่ไม่มี
แล้วก็สไตล์เทียมออก
ไอ้ตาบอกกูเกือบกักตามมันแล้ว
ไปหนึ่งใบเลยให้เลือกให้ใบ
โอ้ยเฮ้ยเจนการเจนการ
เอา 2 ใบนี้ทิ้งไปดิเฮ้ย
เจนการเจนการ คนละใบอะ ไล่ตัวแล้วก็ได้
มึงไม่มาดูแฟงแมทชิงโคตรมันเลยแวนวี
มัน
พี่
ดูอยู่เฮ้ยมันเขา
มึงไปดูหนังแล้วมึงดูคลิปกูเนี่ยดูไลฟ์กูเนี่ย มึงอย่าบอกนะมึงดูไลฟ์ในโรงหนัง
นั่นแหละครับ
เจ็ดแค่แล้วให้2 คะแนนเดี๋ยวกูจะฟ้องโตอะไรโตเอะของโตเอะป่าวะ
ใช่ใช่
โตเอะเธอนะ
จิวขาบ้านหนึ่ง
แล้วมึงเชียร์ใครตอนดูวีเอาจริงๆมึงเชียร์ใคร
เชียร์ออกซิเจน
เห็นไหมทำไมไม่มีใครเชียร์ไอ้อุ้มเลย
พี่
เป็นกลางกันทุกคนเลย
พี่เชียร์ปะ
กูเป็นกลางมึงดูในคลิปดูดิ
เชียร์แมวอยู่คนเดียว
ไอ้บัฟ เชียร์แมวอยู่คนเดียวละมึง
ไอ้ยี่นี่มาจากไหน
เป็นกลางครับกลางทาจิ
เดี๋ยวจะกลางดงติง
ดีนะ
ลองไปดูนะครับ หลังจากคลิปนี้อัพแล้วถ้าคลิปนี้อัพแล้วแสดงว่าแวนแมทชิงแวนวีอัพแล้วไปดูนะ
มันมากมัน
โคตรมันเลย
ไหวเจี๊ยบ
ชุบ
จิ้มครีม
2 ตัว
จุ่มนม
อะไรบนเลยอ่ะ
สองคนนี้เขาคุยภาษาเขานะครับเขาเรียนกันมาด้วยกันอะไรครับนอนก็นอนด้วยกันนะครับ
แวนวีนี่ชิงขนาดว่าเป็นเป็ดตัวใหญ่เลยอะเป็ดตัวใหญ่นี่คืออะไรมหากาพย์นะ
เพอะไปทับปกไปมึงเลย
เงียบเลย
เมื่อกี้เหมือนพักเข้าโฆษณาสักครู่นึง
วันนี้พี่บอลทำปกมาตั้งนานได้ปกเดียว แล้วบอกแข่งแวนเปล่าพรีเมียมโอ้ไม่ไหวสมองตันโอ้โหมึงทำปกเดียวสมองตันเลย
ฮอลโลจบเทิร์นตายสกิลโซบาสทำไร ยูอะไรฮะ
ผมนั่งดูแล้วประกาศฮอลโลป่ะนะ
โซบาสจั่วครับ
เฮ้ยบอกได้ฮอลโล ฮอลโลตาวยอมไหมยอมไหมถ้าเขาลืมประกาศ
ไม่ยอมเขาไม่ยอมอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยเพื่อนรักปะเนี่ย
9 กับ 4 12 12 บวก 5 17
ว้าว
จะมีสแตนอัดหน้าหรือไม่
ก็ไม่รู้ดิมันก็
มึงนี่กลัวสแตนไอ้ตาวอย่าไปกลัวมันดิ
ก็ปล่อย
เล่นการ์ดอย่าไปกลัว
มดกัดสแตนบวกแค่ 5,000 คนเลย
มันลุกขึ้นมาตีอีกรอบไอ้แฟ
มันมีให้แค่นั้น
โอ้เต็มมือเลยตาว
7ไม่การ
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ยมันเป็นทริคว่าเรามองไม่เห็น
ไม่
เป็นเขาพูดเขาต้องพูดแล้ว
นินจากระถาง
27
พี่ดูด้านเดียวไม่ได้ดูผ่านกล้อง27ครับ อุ้มไม่ตีสองข้างเลยสแตนสองตัว เกินไปครับ
ข้างเดียวพอแล้วที่เดียวรับทิกปล่อยไหมแล้วก็วัดขี้เล่นตามใหม่
เฮ้ยตาเดียว
ตามใหม่นอกเกมนอก
ขำเมื่อวันนี้แวนวีไม่จะเล่าเรื่องรอบประมาณ8
ไม่ได้น้อง
รอบ8ทีมรอบ8คนไอจีมเล่นโกไว้แล้วมันก็เอาเลียตีเขา ปล่อยได้ปล่อยเขาไม่มีอะไรหรอกอ่ะเขาปล่อย พอปล่อยเสร็จไอจีจั่วใบหนึ่งมัน5 damage นะกลายเป็นฮิวถ้ามันปล่อยมาชนะ
มาตีเสร็จชุบหนึ่ง
ว้าว
เราไม่รู้เรื่องช่างมันเถอะลืมซะ
ว้าวเขาเลย
ตึ๊ก ตึก ตึก
ขี้
โอ้โหขี้
พลัง
ยังมี
ติ๊กติ๊ก
หิว
นี่ไง
เฮ้ยหิวก่อนเลย
เอาพลังพลังพลัง
ไหวเปล่า
เอ้ย
ข่าวเบา
16 26ตีเสร็จตีสกิล
เอาไปเลย5 บาท
เอาสุดแล้วโอเค
ตีเสร็จคาบาชุดหนึ่งครับ
ประกาศเขาโลภอะครับ
ประกาศไปแล้วมีพูดอยู่นะ อาจจะชุบมาจวงฟ้า
ชุบมาทำไรตีไม่เข้า
มียังมีตัวตีเข้า
กระดูกหมาลงมาเหรอ
เท่าไหร่อ่ะ อันนั้นน่ะ
27เอง
แวนเยอะแหละ
เอ้ย 22
27ตรงไหนมึงได้ไป10,000เดียวเท้า
22 22 22
ไอ้มาควีนไหมพุ่งชน
ไอ้โอ้ไม่ยอมเป็นเด็กสงสัยต้องไปหาซื้อให้มันสักเด็กนะ
ไล่มาควีนไปเลย
แล้วเท่าไหร่
ตีครับ24ครับตีเสร็จดีทายตัวเองจวนหนึ่ง
โอ้โห โอ้โหอยากจั่วนี่เองเรื่องคือเอามาจั่ว
27
ใช่ครับ 24
เฮ้ย 24
24
เพิ่มให้เขาอีกเออ
ขอแค่ 2,000 กับ1อ่ะก็ได้แล้ว
อยากใช้จังเลยว่ะ
เอาใช้ดิกลัวอะไร
อะไรทำอะไรได้มั่ง
อ้าว
บวกชิวได้แต่ขอแค่5 บาทนะ
เดี๋ยวปาให้ เดี๋ยวพี่ปาให้ครับ ปาเฉยไม่กด
คนนะ
skill ได้ไหมวะ
ได้
ได้ปลดเจนได้ทำปลดเจน
เออ ขอโทษท่านผู้ดูด้วยนะครับพี่ตาวเขา
ไปปาไปปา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 
เฮ้ยตามไม่เอาเงือกมาวะ
ไม่ค่อยได้เล่นพรีเมียม
ฮะ
มึงน่าเอาเงือกมาเล่นกับมันเลย
เงือกวี
เออใส่เกรดสีลงไปหน่อย วันนี้แข่งแวนวีต้าเอาเงือกมาคนเดียวเอง
นะครับ
เออเซ็งเลยเข้ารอบอะไรนะต้า
top four ครับ
รอบรองโหเสียดาย
ไปนี้แล้วกันไปนี้แล้วกัน
ผมโดน full combo ทาจิฮะ
<laughs> เจอไดโนเสาร์สองตัว
โดนเริ่มก่อนด้วย
โอเคอะแค่นี้
อันนี้
ปลาอะไรก็พอ
ที่ถ่ายตัวเองจวนหนึ่ง จบสวัสดีถ่ายตัวเอง
ว้าวไม่เหลือเลียเลย
ผ่านเสร็จแล้ว
ต่อ
เสียใจจัง
เอาละครับ
อาทิตย์หน้าไม่มีแมวกับมาเจสแล้ว
อาจจะมีก็ได้
เฮ้ยมีก็ไม่กลัวแล้วทาจิกูมาแล้วคราวเนี้ย
นารุดีกว่า
มารู้ดีกว่าบายทาจีด้วย
ยังไม่มายังไม่มา
แต่ที่หน้าเท่ากัน
เอ้ย
ที่หน้าเหมือนกันก็ปลดมาพร้อมกัน
อ๋อนารุปลดไฟเอามาเจอกันได้
ปลดนก
มาลองดู
นกกลับมาโบยบิน
ก็ฟรีๆเลยอะ
ไอ้ตาบอกเลยนะเขาจะขายของใหม่
ไตก่อนไตก่อนพี่เอาไตก่อน
เคเตรียมบอกนารุใช่ไหม V E B อะไรวะ
ใช่ครับผม
U E B อะไรบอล
12
12ครับผม
12ใช่ไหม พี่ทำ pre-order แล้วนะ V B น่าจะ175ตอนเนี้ย
เก่งด้วยนะเก่งจริง
ปลด นกมาเพื่อขายของโอเค
คลิป บอกไตก่อนไตก่อนไตก่อน
<laughs> เฮ้ยอุ้มมาใส่ร้ายเคเคเงี้ย
เออ
มันคือเรื่องจริงนะ
เขาเป็นห่วงเป็นใยพวกมึงไงกูเล่นไม่ได้
แล้วจะแบนไปทำไม
เขาพูดอย่างนั้นแต่เขาเป็นเขาเล่นนะเขาแบบว่าเขาจริงๆเขาดีใจแหละ
อ้าวดีใจแต่มันลงความเห็นว่าเคเคจะออกของใหม่เฮ้ยอย่าไปใส่ร้ายเขาดิเขาห่วงใยพวกมึง
ห่วงใย
เห็นไหมเขาออกแลกมาแดกก่อนแล้วค่อยมาแบนขายจนหมดแล้วค่อยแบน
เป็นไงนะคนตีอุ้ยคนตีไม่เข้า
กดตีไม่เข้า ทำอะไรได้อีกอ่ะ
เดี๋ยว
ทำอะไรได้อีก
กด skill van เลยไหมไม่มีเลียให้มึงเขา
มึงกด skill van ก่อน อะไรนะ
หงายตัวเอง
อ่ะตัวเอง
ไม่เชื่อเขาด้วย
เอาไม่ค่อยได้เล่นนะ
ช่วงนี้ฝึกเงือกอยู่
ไปไป
ไปลงสระอยู่เรื่อย
คาถานินจา
ไม่ใช่ไปลงสระจริงไปดูสาวอาบน้ำไปเล่นน้ำ
อย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยแฟนคงไม่ดูรอยเท้า
สองตัว ใช่ไหมกด skill
ครับครับ
พี่พูดเล่นแหมใครก็จะไปเชื่อ
การมือสองใบ
ยมลงโปรเทคเลยเออ
ไปตีไปยัดโซใช่ไหมเนี่ย ยัดโซ
อ่ะ ใช่ไหม
จัวหนึ่ง น้ำยืนนี่
ยัดโบ6,000จวนหนึ่ง
6,000
อ่ะปัดให้
มันให้
เป็นอันนี้มันเท่าไหร่นะ
30
อันนี้ตีก็ตีออกอะไรเนี่ยบวกหมื่นบวก16,000
20 20
บวก16,000อ่ะบวกให้ 16,000 20
ฮะ บวกให้16,000บวกให้6,000
20ขอ10,000
ใช่แล้ว
เอาไป10,000มันเราไม่ลงงานแหวนหรอจะใช้ง่ายๆ
ไปได้ยกแล้วทิ้งมือไปซะ ใช้ไปได้ไหมเนี่ย
มีแค่ 3วะ
ใช่ มีปะล่ะ
โซบัสสาม
สบาสามไม่ใช่วีสาม
อ๋อส่วนว่า3 วะทิ้งมือเท่าไหร่นะ
อ้าวอ้าวอ้าว
ทิ้งมือเท่าไหร่นะ
โซบัสสามนำ พี่ทิ้ง
ทิ้ง
อะไรเว้ย
พีจีสองใบ
ที่ไหน
ทิ้งไม่ได้จ้องไปโซบัสสาม
แล้วก็สบาสาม
ทิ้งมือ5ปะ
ทิ้งมือ
ยกก่อนยก
ยกหนึ่งแล้วก็
ยก
หนึ่ง
ที่มือห้า
ยกหนึ่งทิ้งห้า
อันนี้มันต้องมีการยกหนึ่งใบขึ้นไปปะ
พี่วิวจะไปซื้อผัดไทยพี่ไม่เอาดีกว่าเอียน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
ผัดไทยที่ไหน
โอเค ว้าวชอบเลยพี่มุงชอบเลย
เอาด้วยแล้วกันมา
ดอกเต็มเลย
เอาด้วยไหม
เฮ้ยดอกเต็มเลยนี่นา ชอบชอบ
ซื้อด้วยกัน
ฟันมันก็สลายไปในพริบตา
โอ้โหดูชิวดิ รวมแล้วแม่งทะลุเลยนะการแม่งตานี้ได้ตังค์อะ
เอาแม่ดูก่อนนะ
ทำอะไรได้อีกอะลงไปสักหน่อย
โอ้โหนี่ล่อมือไป5ใบยังไม่ตีเลยมันทำอะไรได้อีกอะ
ก็คือ
5ใบป่ะมันทิ้ง5ป่ะ
ที่สลามอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่ทิ้งห้า
ร้านเขาอยู่ตรง
ถ้ามีการนำกลับ
สั่งของเนี่ย
หนึ่งหนึ่งขึ้นไป
ทางขวา
แลกกับโปรเจกต์2ใบนะ
เนี่ยถ้าคือร้าน
ลอง
แต่เขาครบหมดเยอะเลยอะ
ร้านทุเรียนใช่ป่ะสั่งของเสร็จตรงนี้เป็นร้านเนื้อถูกป่ะ
ไม่ถูก
เข้ามาเลยจ้ะ ตรงนี้สลามใช่ป่ะตรงนี้เป็นร้านเนื้อ ตรงนี้เป็นซอยเดินเข้าได้
เริ่มมาแล้ว
เฮ้เฮ้เอาให้
เริ่ม
เลี้ยวขวาเป็นร้านพี่นางถูกป่ะ
ตาย
โอ้ย
เลยร้านพี่นางไปประมาณ
ไม่ skill แล้วกันเนาะ
10-20 เมตรอยู่ซ้ายมือ
แต่แล้วแต่ skill คุณนะ
ไม่แค่นี้แหละ
กินอย่างเดียวสี่ไม้กินอย่างเดียว
ว้าว
ไม่ต้องวางไม่เอาปะ
ไม่กัน กันไม่ได้นะ
คีไปเลยแต่ตายไปเลย
คีไป คีหรือเปล่า
วัน คี
เอ้ย
อีกใบไปส่งไปเกิดเลย
ข่าวนี่อุ้ยเอ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอ้ยอะไรอะ
สองขี
โอเค
โอ้ย
Ultimate Strike
ขีพลังแหวนมันทิ้งมือ
ไอ้ถ้า Ultimate Strike อยู่นี่ทำไงวะ
ก็พอดีเลย
เอาแล้วกระดูกมึงเอากระดูกมึงยังอยู่นะ
ก็ใช่ไง
31 31ครั้งนี้เท่าไหร่20 30 เบาๆ20
เท่าไหร่
30
มีคอกันอะไรเพิ่มไหม
การอะไรก็การเลย
โอเคสองข้างเลยนะข้างนู้นนะ
มึงยืนเท่าไหร่
31การเบา
ยืนเท่าไหร่
ยืน 12เอ้ยยืน
22
เท่าไหร่
22ครับ
22โอ้ยหมื่นข้างละหมื่น
เธอดูมือดิ
อ้าวสามไป
มันบังคับทิ้ง5ใบอ่ะ
เฮ้ยเหรอ
ตอนนี้เสียมือฟรีไปเสียมือไป7 ใบอะ
เสียมือ แล้วสิ่งที่เสียไปนะ
อ้าว
trigger ล้วนเลย
ก็บนมือก็ trigger อยู่ดีอะ
damage หนึ่งอีก trig หนึ่งสบาย อยู่ trigger
คิวได้ด้วย
โอ้โ
เฮ้ยเฮ้ย
ว
หแม่
กระดูก
วาย
งเอากระดูกเขาเนี่ย
พร้อม ultimate เลยเปล่าพร้อม ultimate เลยเปล่า
โอ้ย
วายทำไมตีไม่เข้าแล้ววะ เอาตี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 
ตีขึ้นหัวมันได้ไหม
ไม่เข้าวะ
ครับ
ผ่านยัง
ไปแล้วจ้ะ
อาเทนจูอ่ะ
Ultimate Strike ไม่ขึ้นครับ
ใช่ดีประเด็นนะ
ฆ่าเร็ว
โคตรฝึกลงเกียร์สไตล์
เอาแล้วมึง ตาหน้ามึงตายแน่ไอ้อุ้ม
พี่น้อยชัฟฟี่
มาครับ สไตล์มาแบบพี่อุ้ม
อึดได้ตาเดียวมึงชนะเลย สาว
สไตล์ลงมาแบบพี่อุ้มนะครับ
อืม
ขบันหนึ่ง
น่ารักไปกูบอกแล้วตัวนี้เป็นไอ้อุ้มอะ น่ารักเกิน
ผมว่าเหมือน แต่ว่าหนวดเหมือนพี่บอล
น่ารักเกินทั้งนั้นแต่ละอันมึงนี่
นี่อะรีบถมยังว่องไว นี่ทำอะไร
ทำไมก็เลือกไงต้องเอาให้หมดไง เอาดีบอ
อุ้ยเริ่มเปิดเลยนะเออเอา
อ๋อ
เฮ้ย
ครบยัง
ที
5
07เหลือป่ะ ข้างในมีอะไรไหมมีไหมข้างใน
จึ๊ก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 
อะไรอ่ะ เลื่อนหรือที่07
ชุบสูงสุด
แน่ใจนะ ชัวร์นะ
6ตัว
เมื่อวานที่ดูกันนะชัวร์ใช่ป่ะ
ว้าว ตรงนี้แค่5
โอ
ให้ 10เลย
้
ไปดูดิ
เฮ้ย
จริงเปล่า
แล้วเราแถม Excel ไปด้วย
เนี่ย
พี่ดาวบอกเอ้ยเอาเลยเดี๋ยวแถม Excel ให้
ในรายการเนี่ย ขั้นเต็มหรอ อ๋อโอเค
อืม
ขวัญใจรถแห่
ไปถูกไหม อันนี้ของนี่ยังมันไม่มีก็เสื้อ
เจอเทคครับคอนโล
40 64 60 50 บาท
แล้วก็เซอร์บัสจวนหนึ่งตัวนี้
ลืมฮอลโลสักทีหนึ่ง
เอ็มพีที่เลย
มันก็ไม่เป็นไรหรอก
1590
อ่ะจะตีละ
อืม
บอดี้ไฟ
ไปไหมจะตีแล้ว
บอกอะไร
ต
โคตรแรีง
แวน
มีจัน
ไป
เอาไป
ไม่มาไป
รับป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ดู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 โอ้ไม่มี
เมื่อกี้นี้
โย
กับ14 41
33
9
ว้าว33ครับ
ขอ25,000
ตีเสร็จชุบหนึ่ง
ว้าว
ว้าว ขอ25เลยเหรอ
ครับ
ครับ
ทำไมขอแพงอ่ะ
ถูกนะ กับใบที่เสียไปตั้ง5ใบอะ
25
ครับทิ้งตั้ง5ใบนะเราอะ
25 25
พี่อุ้มเขาบอกว่าเขาลงทุนไปเยอะ
ขออีกเท่าไหร่อะขออีกหมื่น
ต้องกดซื้อตั้งแต่เป็นงานนับเลข
ขออีกหมื่นนะ
ครับ
ใครรวย
โอ้ย
แม่งนะ
ตีเสร็จครับเข้าบ้านหนึ่งชุบหนึ่งครับ
มาอีกแล้วฮะ
นี่
โอ้โห
น้องคิด
ตีครับ27อันนี้จะเป็นบูทหมื่นเพราะตัวชุบบวก5,000จะเป็นสัตว์
เดี๋ยวย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้อุ้มเอาแวนตีแล้วเตาพี่เตาเขากดเทค
เดี๋ยวอุ้มตีแล้วพี่ตากดเทคอะไร
เอาไปตี
ย้อนต้องย้อนไหม
ลองย้อนให้ดูดิไม่รู้
แต่มันโอเคโอเค
กดเทคของ vangaurd นะครับ
นี่
ได้อะไร
เมื่อแวนคู่แข่งตีใส่
นะ
van เรา retire rear guard ของเราสองใบ
ความหนึ่ง ความมายังความไป
การโจมตีไร้ผล
นี่ความแล้ว
แล้วใช่ไหม
เหมือนปาพีจี
ความไปดีความไปดีไม่ต้องขนาดแค่บอก
คว่ำ
ความ
แล้วก็
บริไทย
เดี๋ยวปึ๊บ
ฆ่าเพื่อนสองครับ
สอง
แล้วก็ได้โชว์ได้ดิ
แล้วก็ไล่ผลแล้วก็ได้บอร์ด
ก็ เป็น PG นะครับ
อืม
ไป
แม่เมื่อกี้กล้องมันตัดเซ็งเลย
พีจีพีจี
โคตรแรง
เดี๋ยวแวนการ์ดไร้ผลเลยเหรอ
ใช่ครับตีไม่ฮิตนะครับ
เมื่อแวนต้อง vangaurd ของคู่แข่งตีใส่ vangaurd เขาเท่านั้นต้อง
เอ้ยตัวไหนสั่งวะ
แวนตีแวน
ตอนนี้ครับ
มากัสสตอร์ครับผม
โอ้เฮ้ยมันเก่งว่ะ
ใช่
ใช้ได้อยู่ใช้ได้ตอนนี้
อยู่ภาคเก่าภาคใหม่เนี่ย
พักไม้
ผักกะเอ้ยผักใหม่
ภาควีเหรอ
ต้องเรียกว่าเก่าได้ปะ
ดีไทยดีไทย
จริงๆมันก็บอ
ภาค
ดีไทย
สติแล้ว
วีป่ะล่ะภาค
ดีไทยให้
ภาควี
วีป่ะ
ได้ซอง
ภาควี
แต่ภาควีภาควีนะ ภาคเก่านี่คือ V1
แล้วตอนลงมามันได้กิฟต์กับอะไรป่ะเนี่ย
ได้โปรเทค
ได้
ได้โปรเทคหมดแล้วนะ
ผ่านแล้วครับ
หวามือบานเลย
ผ่านแล้วน้อยตัวทิ้งตั้ง5ใบ
มันเล่นยังไงอ่ะ
อ้าวถามได้ถามได้
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าบอกนะ
อย่าบอก ถามได้แต่อย่า
เฮ้ย
เอาหมดละ
บอก
มันต้องเล่นตัวนี้เหรอไม่รู้เว้ยมือกี่ใบ
ใช้ไอได้ไอใครรู้ใช้ไอเรา
พี่มีแค่นี้ไม่มีเหลือแล้ว
ว้าว
ว้าวแต่เมื่อกี้ก็บอดบอดนะบนมือถืออะไรไว้อะ
นี่มันเด็กไอ้ตาวมันไม่รู้ว่ามันไม่ค่อยได้เล่นใช่ไหมเนี่ย
ไม่ฮะซื้อต่อเนี่ย
ซื้ออ๋อใช่ตาวเนี่ยซื้อต่อยอุ้มมา
ตอนนั้นไอ้นั่นตัวนั้นยังไม่โดนตัวปรับมือไปสี่
อ๋อตอนนั้นไม่โดนติดใช่
โอ้ตอนนั้นโอ้ตอนนั้นโอ้
ไม่งั้นไม่งั้นนะแชมป์ติดกันปักปักปักเลย
ตอนนั้นไม่มีใครหยุดมันอยู่เลย
ไอ้อุ้มมันรู้ไงว่าจะโดนติดแม่งขายทิ้งโหเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เล่นอะไรดี
เราไม่ได้สอนท่าอื่นเราสอนแต่ท่านั้น
มีพีจีอ่ะ
นี่
อ่ะไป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 เล่นตัวเดิมก็ได้
ประกาศว่า
สไตล์
โอเค
อ๋อ
เฮ้ยไม่ต้องงี้พอรู้อยู่แล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สไตล์สไตล์สไตล์
นึกว่าประกาศคำว่า
มันทิ้งเกียร์สาม
กรี๊ดเลยนะ
อัลติเมท
final turn เฮ้ย ultimate ได้เปล่า
ได้นะอย่างเงี้ย
เฮ้ย ultimate แม่งเลย
เล่นเป็นไหม
เฮ้ยพี่ไม่ได้อ่านเลยเหรอ
เรียน เรียนมาแค่นั้น
เรียนมาแค่ตอนนี้ไง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
อาจารย์ลืมสอน
มันควรจะ ultimate ไหมมันเลยไปแล้วควรจะ ultimate ไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ทางนั้นทำอะไรได้
ผมว่าตอนนี้ work ตอนนี้โอเค
มันควร ultimate ไหม
ใช่ใช่ใช่
แล้วทำไมไม่ ultimate วะ มันทิ้งตัวเดียวกันด้วยเนี่ยอ๋อไอ้อุ้มไม่ได้สอนใช่ป่ะต่อซื้อ deck
เออไม่ได้สอน
โอ้โห
มา
ทำไม
แต่
อุ้มแม่งไม่
ทำอย่างเงี้ย
นี้ก็โอเคตัวนี้ก็ไม่แย่ครับไม่แย่
บริการ ใ
ดีมากอ่ะ
ไม่แย่
ห้เพื่อนย้อนได้ไหม
อันนั้นแค่อาจจะเรือ
เอาว่าย้อนได้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
เอาว่า
แปลว่าเขากลัวตัวนี้มากกว่าเล่นตัวนี้แหละ
อ่ะ
ไอ้อุ้มไม่ใช่คนดีที่มันให้เสร็จแล้วมันกลัวไอ้นี่ คิดซะงั้นอุ้มบอกเป็นผู้ร้ายตลอด กูทำอะไรก็ผิด
มันก็ลงตรงไหนก็เหมือนกัน มันบอกว่า
เมื่อตีเมื่อตีเมื่อตีเมื่อ
อ๋อเมื่อตี
บงการตี
มาบอกการตี
เฉยๆโอเค
เมื่อบงการตี
ไปไปไปหน้าไป
แล้วจะบงการได้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย
ได้ตัวนั้นนะสุดยอดเทพเจ้าแห่งการบงการตัวนั้นนะ
ได้ บอกการมือฮะ
อืม
ไปไปไป
เพราะเขาคือลินเน่ไง
เอาบงการก็ได้ไม่เป็นไร
บอกการการจับมือได้
ไปครับ
ไปครับลุง
ขอสอง
ทำไงบงการยังไง
ขอมือมาสองใบสี
คู่แข่งคอมือตัวเองสองใบแล้ว
สองใบ
ความสามารถ auto จะไม่ติดนะครับผม
แล้วก็บังคับตี
บวกไหม
บวก
บวกมือบวก
บวก
แล้วก็เทค
คี
หมื่นไหม
มันบอกว่า unit ที่ถูกบงการทุกตัวเนี่ยจะบวก
เท่าไหร่เท่าไหร่นะตีเท่าไหร่นะตีเท่าไหร่นะ
คี
บวกก็บวกแค่10,000เดียวแล้วก็บวกคี
เล็กตัวเองจริงไหมเนี่ย
เท่าไหร่มันบวกเท่าไหร่นะ
บวกหมื่นบวกขี้บวก10,000ลงมาบวกหมื่น
มึงรู้อยู่แล้วไอ้อุ้มเหี่ยว action
ขอเจ้านะ
บวกหมื่นบวกขี้อ่ะ
ตัวที่
ไม่เป็นไรเขารู้แล้ววางไปวาง
แล้วมีเทคคอนด้วยไหมบวกไม่บวก15,000
บวก15,000
อ๋อบวก15,000
นั่นจริงปะเนี่ย
โอ้แม่งทำไมไม่บอกบวกหมื่นไปเลยวะ
บอกเขา
ถ้าบวกหมื่นเด
ไอ้กูก็นึกว่าบวกหมื่นเนี่ย
ี๋ยวผมก็โดนได้
นี่
ทำไมตอนนั้นไม่ได้เอาไปแข่ง
ยังไงมันก็โดนอยู่แล้ว
ทำไมผมไม่ได้เอาเด็กนี้ไปแข่ง
ฮะพรีเมียมเหรออ๋อ
ผมเอา ไม่ผมเอาดาวไปลงไงตอนนั้น
ขอแป๊บนะขอ15,000 ปาบ
บวก 15,000เลยเหรอ
บวก 15,000
ใช่ใช่
เอาเว้ยเฮ้ย
สองคีย์ด้วยนะสองคีย์ไว้นะ
เอามึงเล่นเด็กนี้อยู่แล้ว
เคยเล่นนะ
ไอ
เล่นอยู่
อ๋อไอชื่ออะไรพี่เล่นเขากล้องเล่นอยู่มันเอาไปอ่านบวก15,000เว้ย
กล้อง
บวก15,000ปื๊บเป็น
โดนโรงเรียนไม่ยอมให้ใช้ตลอด
เก็บพีจีไว้เลยมันจะหายไปใบหนึ่งเหลือสองใบ
ปื๊บ
เอ้ยโค
นี่
เอาลงมาตีเลย
แหม
เอ๊ะ
เอาลงมา
ร้านกูนี่ใครได้เปรียบที่ขู่ชิบหาย
อ่า
เอาลงมาตีเลย
ใครตีก่อนใครตีก่อน
ฟอ
อ่ะไป
ไป
ชี้ก็พอตาวชี้พอ
อากาศไปปื้อ
ขอตักตัวแล้วกันจัว
จั่วอะไรวะ
ได้
เมื่อวงการตี
เมื่อมการตีดีทายจัว
เอ๊ะอยู่ตรงนี้น่าจะดีตรงนี้อยู่นี่น่าจะดีแล้ว
ใช่
ตรงนี้อยู่นี้ดีแล้ว
เฮ้ยทำอะไรวะ
เป็นไงวะ
ชี้พอไม่ต้องไป
ตี
เท่าไหร่อะ
การคนอื่นนะครับอย่ากลับอย่าจับ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษนะครับ
สองคีย์นะสองคีย์สองคีย์
ชี้พอชี้พอ
สองคีย์
ก็บวก15,000 22,000นะ ตามตัวนี้ไปเลย
จีการ์ดไหมเดี๋ยวดิล็อกใครทำก่อน
ไม่พี่อุ้มจะใช้ตีการ์ดใช่ไหม
skill ก่อนหรือจะจีการ์ดก่อน
นี่ไง
ต้องจี
อ๋อ
เออแล้วไม่บอกว่าการ์ดอ่ะไม่บอก
การ์ดก่อน
แป๊บดิ
ตีการ์ด
อืม วันหลังก็ประกาศนะครับ
เออคุณอยู่ดีทิ้งไปไม่ได้นะ
กูก็ต้องฮิวนะ ทำอะไรก็ผิดอะอุ้มมึงอะ
น่าดิ
เฮ้ยแต่มึงต้องประกาศจริง
อืม
ไม่ใช่คนดีไง
ชุบ หมด
อุ้มพี่อยู่ข้างเองนะอุ้ม
แต่ว่าพี่ไปแล้ว
<laughs> ตอนนี้อยู่ข้างแล้ว
ไม่มีใครอยู่ข้างพี่อุ้มแล้วอ่ะ
พี่ไปเล่นเกมต่อหน้าร้านไอยูนี่นั่งอยู่หน้าร้านนะครับใครมาจะเห็นมันนั่งอยู่หน้าร้านนะครับ นั่งเล่นเกมทั้งวันทั้งคืน
เล่นเกมทั้งวันเลย
ไม่จริงครับไม่จริงครับบางทีก็ ดูหนังครับ ดูซีรีส์เหมือนกันครับ
ซีรีส์ที่มัน AV ว่ะเดี๋ยวนี้
เฮ้ย
AV มีซีรีส์แล้วเหรอวะ
ซีรีส์
AV ไม่เรียกว่าเป็นซีรีส์ดูแค่10 นาทีจบ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มัน AV มีซีรีส์แล้วไม่เหรอวะเดี๋ยวนี้ไม่ใช่
จริงเปล่าแฟรงค์
มาถามแล้วผมไม่รู้
15,000
ก็ทำเป็นเดียวดิ
15,000ตอนนะโกส ผีน้อย
คิดยากนะ
ใช่
อุ้มเล่นละเอียด
ไม่เป็นผีน้อยไงมันไปชุบ
วันนี้อุ้มเล่นช้าตลอดเลยไอ้แป้งบอกพี่อุ้มเล่นละเอียด
ละเอียดจิ๊บ
นี่มันจีการ์ดอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
อ๋อ
เผื่อจะแพ้ด้วยนะโดนท่าทิ้งไป5
คิดมากเลยเรื่องจีการ
ใบอะ เดี๋ยวไม่ทำอะไรเลยอะ
เฮ้ย
จริงๆนะ
ออกตัวก่อนเลยเหรอ
ออกตัว
เอาจริงๆโดนทิ้งไป5 ใบนี่
ใช่หนักนะ
รีแหละ
ลองดูถ้าไอ้เตาเช็ค ดีนี่กูบอกเลยว่าหลับ
ใช่น่าจะอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน ขอกันแค่
บวก15,000เป็น
สอง
21
22
ขอแค่15,000
แล้วมึงอ่ะ
20อ๋อ 7 22 25,000
ใช้นี่ไปคิดจะ
15,000 15,000
บวกดรอป5ใบบวก5,000 10 5
เออ
มาจ้ะจ้ะ
ใบ
แค่ปลาเฉยๆก็พอละ
ไปไปไปด้วยลงดอกไปด้วย
นี่
อ๋อเทคคนนี้นะครับ
คนนี้ขอจั่วก่อน
สกัสกุ
อุ้ย
ดี
จั่วอะไรมาไม่บอกด้วยเดี๋ยวดูที่จั่วอะไรมา เอานี่จั่วใบนี้มานี่นี่ไม่ให้อุ้มเห็น
อืม เอ๊ะ
จั่วเป็นขี้ด้วยไม่ใช่ล้อเล่น แล้วไงต่อดีตาว
โอ้ ตรงนี้ตีไม่เข้าแล้วอ่ะ
เฮ้ยอะไรตีไม่เข้าวะ
ตรงนี้ตีออก11
ไม่พูดละ
เฮ้ย
ไม่พูดเท่ากับพูด
เงียบดีกว่า
พูดเหมือนกันไม่พูดดีกว่าไม่เดี๋ยวคนโดนด่า
ถามได้มันถามได้ในผู้ประขนาดนี้ตาวสามารถถามได้นะ ว่าแท็กเท่าไหร่วะ
แล้วถ้าใครจะด่าก็ด่าแฟงนะครับ
เป็นอยากพูดเหมือนกันแต่ไม่อยากพูดก็ไม่พูดดีกว่า
คาสิโนวา
ไม่พูดละ
ไม่พูด
คนที่ไม่ได้นั่งเล่นตรงนี้ไม่รู้นะว่ามันกดดันหรือว่ามันลืมอะไรเรื่อยเปื่อยโดยเฉพาะเด็กไม่คุ้นเนี่ยหลังจากที่ตาวซื้อไปแล้วโดนรีติส
ก็ไม่เล่นอีกเลย
มันไม่เล่นเลยแขน
ถ้าที่มันเก่งนะ
แขนนี่อุ้มหลักหลังมันไม่ใช่เราเล่นแล้ว
เวลา
พวกนี้มันเพื่อนกัน
โอ้ช่าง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 มันช่างมันไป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 
เอามากัสเกล
ไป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 เลยไปเลย ว่าถอดตัวกัน
ไป
แล้วได้อะไรครับ
ตัวหนึ่ง
จะจดหนึ่งแล้วบวก6,000ครับ
จั่วอีกตัวเป็นตัวอะไรดูดิจั่วอะไรจั่วเป็นตัวนี้นะครับนี่
ตัวดี
เฮ้ยมึงนิ่งๆนี่มึงอย่าพูด
ไปเลย
อันนี้หนักกว่าอีกมึง
ไปเลย
ไปขานการ์ดบนมือมึงนี่
มี3ใบ ทิ้ง1จั่ว1บวก3,000
ครับผม
แย่ทางนะ
อุ้ย
จั่วอะไรอีกมาดูดิ
อุ้ย
จั่วอีกจั่วอีก
ไงแดง
อะไรครับเนี่ย
ลุ้นทุกการจั่วของพี่ถาว
ให้อุ้มนั่งเฮ้ยอะไรมึงวะ
ชี้เป็น11ใช่ไหมวะ
ชี้สองคนหรือเปล่า
มาครับ
ชี้คู่แข่งหนึ่งและชี้ฝั่งเราสอง
ชี้2ตัวของตัวนี้ นี่หนึ่ง
ไปจิ้มการ์ดเขานี่เล็บมึงก็ยาว
ขอโทษครับ
บ้านนอกใครเขาเล็บไว้เล็บยาวแบบมึง
ขอโทษครับขอโทษ
เดี๋ยวไหนดูเล็บมึงหน่อยดิ
อ้าว
เนี่ยดูเล็บเดี๋ยวนี่กลางหน่อยกลางหน่อยเนี่ยยาวเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ เดี๋ยวนี้เขาไม่ไว้กันแล้ว
แต่พอเราผมไว้เล็บยาวผมรู้สึกว่าเล่นการ์ดเก่งขึ้นนะ
อย่าไปเชื่อนะพวกนี้อย่าไปน้องๆอย่าไปเชื่อมัน
เอาบังตอไม่ได้เอาบังตอไม่ได้ตัดออก
ปล่อยเหรอ
มี2ใบพี่เลย
3ใบไม่มีทิกนะครับ
ชี้นะ
ขี้แตกนะขี้จะแตกนะขี้
โอ้
มันตกทิก
โคตรเสียใจ
ต้องทิกใช่ไหม
โอ้โหไม่ใช่16ยังไม่พอ
บวก5,000เป็น16เพราะสั่ง11,000
โอ้โหยืมทำไมต้อง15ด้วย
เอ้า
อัน15
แล้วมึงเดี๋ยวมันชี้ตัวไหนก็ได้ป่ะเนี่ย เป็น11,000อ่ะ
ไปเป็น11อ่ะ
ไปเป็น11อ่ะชี้ตัวไหนก็ได้ป่ะ
อ๋อ11 11
ก็บวก5,000
ไม่เข้า
ก็ไม่เข้าอยู่ดี เอาตีดีจี
โอ้โห
เกรียง
เอาได้โจทย์เป็นตัวอะไรล่ะ
ผ่านนะครับ
ผ่านนะทำอะไรไม่ได้แล้วจ้า
ไปจัวโกง
จั่วได้หน้าเหมือนแวน
จัวโกงอันติเมสไตโดทำจริง
เด็กก่อนโอ้โห
คนเราอ่ะมันต้องเสียทุกอย่างเลยถูกไหม
เฮ้ยคล้ายๆมึงเล่นวีเมื่อกี้เลยเว้ย
ขบันหนึ่ง
คุยได้อยู่
วีครับโม่สี่
เปิร์ก
ชุบสองครับ
โอ้โหก็เทควีไหม
ชุบได้สองคน
จะเป็นใครได้นอกจากเขาคนนั้น
แล้วนั่นเหลือกี่ใบนะ
กองเลยกี่ใบ
เขาไม่สนกอง
ฟอลโล่ครับ
เขาไม่สนกองเขาเป็นท่านี้โอ้ย
หมีก็อยู่ไปรับได้รับไปตัวนี้ ไม่มีทิกเช็คดูแล้วอะไร นี่อุ้มแม่งมีทีเด็ดเว้ย
โอ้โหแกงโง่นี่มัน
อุ้มแม่งตัดสินใจทีเด็ดเว้ย
ลงไหม
ไม่รู้มึง รอก่อนแล้วเท่าไหร่
อีแวนครับ
นับมาเลย
ตามดรอปครับ
ไม่ต้องนับหรอกไม่ต้องนับ
ไม่ต้องนับแล้วทำไง
ไปสิครับ
เอา
ฮิวทิกเกอร์
เอา ไอ้อุ้มแม่งทีเด็ดเว้ยอุ้ม
โอ้ยเฉียบว่ะ
มั่วนะครับ
จริงได้จริงได้ทีเดียว
ตกทีก็ชนะ
แม่เคสนี้กับตัดสินใจนี้ต้องยอมไหมอุ้ม
การตัดสินใจ
ชนะนี่
ใช่ไง
โอ้โห
ก็ถึงบอกว่าต้องทิกด้วย
แค่ทีเดียวจบเลย
แล้วเหลือ3ใบโห
เช็คได้เช็คได้เพราะ
ชอบจัวชอบจัว
แชมป์ไป
ไม่มี
เบื่อว่ะ
จะมีสไตล์นะ
เบื่อแต่มันร้าย
เบื่อว่ะแกนบูมอ่านดีครับ